โอเคแล้วมาครับรถธรรมดาเลขที่211จากกรุงเทพหัวลำโพงไปทางตะพานหิน วันนี้รถล่าช้านะครับ ปกติรถคันนี้ก็ช้าประจำนี่เนี่ย มาใครไม่รู้มา3-4ตัวเลย พี่ฮิครับพี่ฮิ4511
ที่นี่หาดบางมูนาที่หาดบางมูนาผู้โดยสารที่พาส่งไปลงหาดบางมูนาโปรดตรวจสอบสิ่งของทางระหว่างทางนำลงจากขบวนรถด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดชานชาลาที่รถธรรมดาเที่ยวที่ขบวนที่211รับส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพปลายทางสตะพานหิน 0:03 นำขึ้นจากทางขบวนรถเรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถในระหว่างหาดบางมูนาจะเลยส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองไทรดงตะโกตะพานหินและปลายทาง
โอเคแล้วไปนะรถธรรมดาเลขที่211ครับ